ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในรูปแบบชัยราชโมเดล สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากผลการประเมินพบว่า นักเรียนปกติที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน คะแนนประเมินต่ำกว่าร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 46.67 และร้อยละ 43.83 ซึ่งเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขและพัฒนาอย่างเร่งด่วน
เพื่อนในวงช่วยได้แล้ว1 2 3ต่อไป ขอ คำศัพท์คำแรกเราได้คำว่าอะไรคะ ตะปูเห็นไหมคะอ่ะต่อไปค่ะคนต่อไป ของไข่มุกคำว่าอะไรคะ กออากะอะ กออากะนักเรียนคิดว่ากออากะของนักเรียนจับคู่ได้คำว่าอะไรอะคะ
รออะ
กะกะอะไรดีนะ กะอะไรคะเมื่อกี้อะไรนะ กะลาได้ไหม ได้คู่และไป นะคะได้คำว่าอะไรนะอ่ะสะกดพร้อมกัน1 2 3กอ อะ ลอ อา ลา
สวัสดีค่ะ คุณครูและเพื่อนๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสร นามสกุลอารพงศ์ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านสระอะที่หนูเขียนได้ค่ะ พอ พออะผะ พออะพะดออะดะ รออะระ ทออะทะ สออะสะ บออะบะ พออะพะ
ปรบมือให้นภัสสรหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ
คำที่หนึ่งนะ คำว่า ปลา ปลา คำว่าปลาปลาเขียนยังไง คำว่าปลาต่อไปคำที่ สี่ คำว่า แพะ แพะ คำว่าแพะแพะโรงเรียนเรามีไหม
มี
แรก
ขับรถมารับลูก ตำรวจ ยีราฟมีคอยาว
ย่างหมู
ย่างหมู
พ่อย่างหมูให้ฉันกิน
พ่อย่างหมูให้ฉันกิน
จราจร จราจร คำที่ห้า น้ำตาล น้ำตาล
นักเรียนคะวันนี้ครูมีภาพเกี่ยวกับสวนสัตว์นะคะ ให้นักเรียนมาเขียนเรื่องจากภาพ โดยให้นักเรียนแต่ง 5-6 บรรทัด โดยให้นักเรียนตั้งให้มันสอดคล้องกับรูปภาพที่ครูกำหนดให้นะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดหมายความว่าไง นักเรียนต้องทำยังไงคะ
ตัวเต็มบรรทัด
ตัวเต็มบรรทัดเรื่องวันในยุคแล้วก็ตัวสะกดด้วยนะคะ